ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางสิไปกระท่อมละสังขารของหลวงปู่สวงครับพี่น้องเนาะ กำลังขี่รถเข้าป่ายางครับพี่น้องสิไปกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงครับพี่น้องเนาะ เพื่อสิไปขอโชคลาภครับพี่น้องเนาะขอเลขเด็ด ครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งหรือมาเอาด้วยกันเนาะมื้อนี้ครับบ่าวเชียงคานครับพี่น้อง น้องมื้อนี้ผมเองบ่าวสิคาดก็มา กระท่อมละสังขารของหลวงปู่สวงเนาะพี่น้อง มาพร้อมปู่เทพลำนามห้วยทับทัน สวัสดีครับปู่
สวัสดีครับ FC บ่าวสิงห์คานที่เคารพรักทุกท่านครับ
ครับปู่
วันนี้เรามากราบจิตวิญญาณเขาเรียกว่านามธรรม แต่ก่อนมีรูปก็คือหลวงปู่ยังมีชีวิต
โอ้
แต่ตอนนี้เขาเรียกว่านามธรรม
สวัสดีครับปู่ใช่ครับ
สวัสดีครับวิถีชาวบ้านครับ และช่องอำพลชาแนล วันนี้เรามาติดตามตัวเลขกัน บางครั้งบางคราวหลวงปู่อาจจะให้เราสองตัวตรงหรือสามตัวตรงก็ได้
งวดที่แล้วนะปู่
งวดที่แล้วหลวงปู่ให้น้องแนน15ได้ปู่เทพ90
930
ครับมีใครได้ดูคลิปอำพลมั่งเข้าไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ แต่วันนี้เราต้องมาตามต่อ เราจะตามต่อจนถึง คิดว่าหลวงปู่ท่านจะให้ไหมเพราะถ้าให้งวดนี้งวดหน้าเรามีอะไรที่จะทำตรงนี้ไม่ต้องบอกเราปิดเงียบไว้ก่อนนะครับฉะนั้นอยู่ที่สภาวะบุญระหว่างช่องบ่าวเสียงคานและที่นี่อยู่ที่ชาวบ้านแดงพลชาแนลดูนะครับว่าหลวงปู่ท่านจะให้ไหมนะครับ ดวงจิตพลาบุญอานิสงส์หลวงปู่เคยอยู่นะครับ แม้แต่เหรียญยางศักดิ์สิทธิ์แล้วที่หลวงปู่เคยพำนักเคยพักพิงใช่ไหมต้องมีจิตต้องมีวิญญาณหลวงปู่ที่ดูแล ไม่งั้นคงสร้างไม่ได้นะครับ จากกระท่อมเล็กๆนะครับ จากกระท่อมไม้เล็กๆ ตอนนี้ดูอลังการน่าดูนะครับ ฉะนั้นอยู่ที่สภาวะบุญแม้แต่ดับขันไปแล้วยังมีความขลังอยู่ ฉะนั้นพี่น้องทุกช่องเราตามไปดูด้วยกันครับไปเบิกบุญพี่น้องที่ซื้อ16เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนเนาะ
เป็นวันครู
ครับ ที่นี่ใช่ไหม
โอ้เลขหลวงปู่ก็24
ครับ
2443
โอ้ครบรอบ24 ปี
อ๋อวันละสังขารหลวง
ก็25 ปี
อ๋อ
เดือนวันที่8 กันยา
อ๋อหลวงปู่มรณภาพวันที่เท่าไหร่
วันที่8 กันยา 43
8 กันยา 43รวมเวลาก็20 กว่าปีใช่ไหม
24 ปี
24 ปี
ปีนี้ก็ 25 ปี
วันปีนี้25 ปีพอดีใช่ไหม อ๋ออ้าวเชิญครับ
25
25เอ้ยอะไรพศเนาะ
ครับให้เกียรติสถานที่ไง
เฮ้ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุ อ่ะขออนุญาตเทพารักษ์ ดวงจิตดวงวิญญาณ ของหลวงปู่ที่อยู่ตรงนี้ วันนี้ปู่เทพมาเป็นครั้งที่สองแล้ว มากับอำพล วันนี้มาสามช่อง คือวิธีชาวบ้านและบ่าวเสียงคานกรุณาถอดรองเท้าด้วย สงสารหลวงปู่เขาไม่ถอดก็ช่างเขาเดี๋ยวเขาจะไม่ได้โชค ครับ โอเค มา ยังอยากไหมวะยังอยาก เอา
แต่ใส่กันยังยากอยู่เนาะใส่ถอด
เหรียญเหนือดวงเนี่ยมันตะขังเลย
ท่านผู้ชมนะครับก็
โอ้
ครับ แมนครับ
ห้ามทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
ถูกต้องเฮ
จะมาเขย่าเซียมซีมาจับปิงปอง
ได้ใช่ไหม
แต่ถ้าจับปิงปองได้แต่ถ้าทำอย่างอื่น ห้ามเข้า
โอเคครับให้เกียรติครับ
เข้าใจเนาะ
เข้าใจครับเข้าใจโอเค
เพราะ การพูดกันจาคือเราต้องเป็นกลาง
โอเคครับโอเค ได้เลยได้เลยครับ มา
เป็นบรรยากาศสดๆครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ เพื่อจะมาขอโชคลาภ จาก หลวงปู่สวง
เดี๋ยวให้เขาลงมาแล้วน้องแนนขึ้นไปเอาโชค ให้ FC เลยนะครับ ไปเซมซีให้
7 มกรา
แมน
8นะครับซึ่งเป็นครั้งที่สอง
น้องแนนพร้อมหรือยัง เดี๋ยวรอสักพักนะครับ ฉะนั้นเราเอาเลขปิงปองปู่เทพเลยไหม
เอาปิงปองปู่เทพก่อนนะครับ
นะครับ
นะครับพี่น้อง
เอาปิงปอง
เอาปิงปองปู่เทพก่อนนะ
อยู่ด้านหน้า วันนั้นเราล้วงกี่ตัวล้วง3ตัว ใช่ไหมแต่วันนี้
3ตัวกับ2ตัว
งั้นเราก็จะเอาเลยเด้ใช่ไหมเราจะถวายทานหลวงปู่ก่อนค่าโน่นค่านี่ค่านั่นวันนั้นบางครั้ง FC ก็คงจะได้ถูกนะครับ ถูกกันไปหลายฝ่ายเดี๋ยวปู่เทพจะบริจาคทานนะครับ บริจาคทานให้กับคนที่ดูแลนะครับ อะไรหลายๆอย่างนะครับ วันนี้เราบริจาคทานนะครับ160 บาทนะครับทำไมปู่เทพไม่ให้หมดนะครับ เลข16เขาว่าเลข16มันสวยนะครับ ฉะนั้นทั้งบ่าวสิงคานทั้งวิถีชาวบ้าน ทั้งน้องแนนนะครับ แล้วก็ FC ผู้ที่ดูแลอยู่ทางบ้าน วันนี้เรามาเป็นครั้งที่สองหากแม้นเข้าอีกครั้งสามเราต้องทำอะไรแล้ว เพื่อให้หลวงปู่เนาะฉะนั้นเราอนุโมสาธุไปพร้อมกันครับ สาธุครับฉะนั้นเราจับเลยนะครับ มาใกล้ๆสิทำไมต้องหน้าย้อยหงอยด้วย วันนี้เราล้วงปิงปองให้ FC ช่องอำพลชาแนลและบ่าวสิงคานและวิถีชาวบ้าน พี่น้องที่มาดูนะครับ ว่างวดที่สองจะเข้าอีกไหมงวดแรกเข้าไปแล้วนะครับเอา3ตัวเลยนะ
งวดเมื่อกี้เข้า 90
อ้าวนี่เลขตัวที่หนึ่งนี่ได้เลข3
3
ได้เลข3เอาสิงคาน
3ครับ ได้ 3
ขอให้ถูกเด้อหลวงพ่อ
ครับ เลข3เอาใส่คืนนะครับ ตอนนี้เลขที่สองเลข6หรือเลข9
เลข6
เลข6ใช่ไหม
เลข
36สวยไหม
36
สวย
ใส่ไว้คืนแล้วนะเนี่ยต่อไปเลขสุดท้ายคือเลขอะไรเนี่ย
เลข9
เลข9หรือเลข6
เลข6 เลข9ครับ
9 เลข9เพราะว่าที่ขีดอยู่ข้างล่าง
ใช่ไหม
369
สวยไหม
369
อีก2ตัวท้ายนะครับ
369เด้อพี่
ขึ้นหน้าจอให้พี่น้องดูได้เลย
ครับ
โอเคต่อไปตัวสุดท้ายคู่หนึ่ง
369มันจะโทรศัพท์ที่เป็นอันนี้มัน369
นี่คือเลขอีหยังเนี่ย
0
เลข0ช่องบนเห็นไหม
ครับ
วิธีชาวบ้านเห็นเนาะวันสำคัญเห็นเนาะ
ครับ
อาศัยไว้คืนเลยเด้
ครับ
ครับ ตัวนี้เลข2
02
ครับงามบ่เมี่ยงไว้ได้พี่น้อง
02ครับพี่น้อง
ถ้าออกงวดนี้วันที่20เจอกันที่นี่นะครับ นะครับ
วันที่20ค่ะ
ครับโอเคสาธุครับ
สาธุ
โอเคบางครั้งหลวงปู่อาจจะให้ทรัพย์ให้โชคเนาะ
เรา
เราไม่รู้ว่าหวยมันจะออกตัวใด ครับน้องแนนขึ้นไปเสียงท้ายลูก โอเค
เดียวเลยเพราะว่า งวดที่ผ่านมาน้องแนนจับไม้เดียวเลย15นะครับท่านผู้ชม
บอดคนคิงลูกเจ้าเจ้าพี่น้อง
ไม้เดียว นี่แหละเพราะว่าไม้ซัมซีจะมีเลข2หลัก
โอ้
เขย่าไม้เดียวเลยนะครับท่านผู้ชม ไม้เดียวนะครับ
ครับได้
เหมือนงวดก่อนเลยเพราะว่างวดที่แล้วไม้เดียวได้15อ่ะน้องแนนโชว์เลยไม้เดียว ได้11นะครับท่านผู้ชม11
11ครับ
11นะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วเขย่าไม้เดียวได้15นะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลออก51
สาธุเจริญสุข เฮงๆปังๆครับ
11นะครับไม้เดียวเลย
11เด้อพี่น้อง
เมมไปด้วยเด้อ ขอให้ FC ทุกท่านเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ทุกคนนะครับ
ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอบคุณปู่เทพ อำพลชาแนล น้องแนนเนาะ ที่พามาเอาแนวทางให้ FC หรือพี่น้องเฮาเนาะ อยู่ที่กระท่อมละสังขารของหลวงปู่สวงครับพี่น้อง ปู่เทพก็จกลูกปิงปองให้ครับพี่น้องเนาะ ส่วนน้องแนนก็สอยสมศรีให้กับพี่น้องเนาะ ได้ตัวเลขเรียบร้อย ลงไว้ให้เบิ่งเรียบร้อยพี่น้อง ผมเองก็ขอบคุณทุกท่านเนาะที่เข้ามาเบิ่งครับผม สวัสดีครับ